GooodMorning Podcast จะเช้าสายบ่ายเย็น เราก็ GooodMorning Build Energy ด้วยสาระ good good กับผม Woody-peng เจ้าของ YouTube Channel ProsShare
Brought to you by ภัตตาคารลิ้มกวงเม้งสามย่าน สืบสานอาหารจีนโบราณกว่า 80 ปี หมูหันหนังกรอบระดับ top 5 ลิ้มกวงเม้งสามย่าน
Good Changing the World สวัสดีครับ พบกับรายการ GooodMorning Podcast กับผม Woody-peng เราเดินทางมาถึง EP ที่ 120 กับหนังสือที่ชื่อว่า Talk Like TED โดย Carmine Gallo สำนักพิมพ์ Bookscape The Nine Public Speaking Secrets of the World's Top Minds 9 เคล็ดลับการนำเสนอให้เปลี่ยนพลัง ตรึงใจและสร้างสรรค์ ใน EP ที่แล้วผมได้พูดถึงผู้แปลคุณพลอยแสง ก็เหมือนกับเรานะครับ หลายๆคนที่กลัวขึ้นเวที รู้สึกประหม่าแล้วก็อึดอัดทุกครั้งที่ต้องขึ้นเวที ช่วงแรกที่คุณพลอยแสงรับบทหน้าที่การแปลหนังสือเล่มนี้ เขารู้สึกว่าเหมือนโดนสวรรค์กลั่นแกล้งทำไมต้องมาแปลหนังสือในเรื่องที่เราไม่ชอบ ในเรื่องที่เราตื่นกลัวไม่ถนัดเลย พอหลังจากแปลเนี่ยเขารู้สึกดีใจที่ได้แปลหนังสือเล่มนี้ ได้เรียนรู้เทคนิคดีๆจากคุณ Carmine Gallo Public Speaking มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพียงแค่ว่าเรียนรู้วิธีเท่านั้นเอง รวมไปถึงสารบัญหนังสือเล่มนี้มีโครงสร้างถึง3 part ใหญ่ๆส่วนแรกก็จะเป็นการเข้าถึงอารมณ์ ส่วนที่2คือความแปลกใหม่ และส่วนที่3น่าจดจำไปย้อนฟังใน EP ที่แล้วกันได้นะครับ ส่วน EP ที่120 นี้เรามาเข้าสู่บทนำ intro ก่อนว่าความคิดนั้นคือทรัพย์สินแห่งศตวรรษที่ 21 ก่อนอื่นใดนะครับ คุณแกโลเนี่ยได้พูดถึงคนเก่ง โดยแบ่งออกเป็น2ข้างใหญ่ๆ คือคนเก่งในการนำเสนอในการพูด ส่วนคนเก่งอีกแบบหนึ่งคือเก่งคิด คนเก่งคิดกลุ่มนี้ครับ ส่วนใหญ่นะไม่ได้ทุกคนนะ มักจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง พูดแล้วคนไม่เชื่อ พูดแล้วคนไม่อิน จุดนี้แหละครับที่ TED Talk จะดึงคนเก่งคิดนักปราชญ์นักวิทยาศาสตร์ นักสังคมศาสตร์ที่อาจจะไม่ได้เก่งพูดมากมายนัก มาใส่เครื่องมือติดอาวุธ เปลี่ยนจากเฮ้แกคนที่ช่างพูดไม่รู้เรื่องเลย กลายเป็นก็ดีนะ มันก็เริ่มน่าสนใจมากขึ้น แล้วขึ้นไปถึง เราต้องทำอะไรสักอย่างและเรียกว่าชนะใจคนฟัง ให้คนฟังได้รู้สึกว่าเราต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง จะไปถึงขั้นยกระดับสังคม และไปถึงขั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงโลก มีคำถามครับอยากจะถามผู้ฟังว่าเวลาที่ผู้ฟังเนี่ยเข้าห้องน้ำสาธารณะอย่างตามห้างเนี่ยจะมีกระดาษทิชชู่ให้เราเช็ดมือถามหน่อยครับว่าเราใช้กระดาษกี่แผ่นในการเช็ดมือเหล่านั้นอาจจะเป็น2แผ่น3แผ่นเพื่อให้มันแห้งสนิทดีใช่ไหมครับมีนักพูด TED Talk อยู่ท่านหนึ่งจะเรียกว่านักพูดก็ไม่ได้นะเพราะเขาไม่ได้พูดเลยตลอดการแสดงบนเวทีเขามีอ่างล้างมือเขาล้างมือและเขาสะบัด12ครั้งแล้วเอากระดาษเพียง1แผ่นมาเช็ดแล้วมันก็แห้งได้เขาทำอย่างนี้3รอบเพราะเขาต้องการรณรงค์ให้พวกเราลดการใช้กระดาษเช็ดชู่ลงในการเช็ดมือให้แห้งซึ่งนั่นมันส่งผลต่อการลดปริมาณการผลิตกระดาษทิชชู่ได้รวมไปถึงการลดขยะของโลกเราได้ด้วย อันนี้ถ้าเราร่วมมือกันพวกเราก็สามารถช่วยกันเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อย คุณคาร์ไมแกโลยังพูดถึงหนังสือคลาสสิกเล่มหนึ่งที่เรียกว่าเป็นโคตรตำราของการพูดในที่สาธารณะที่ชื่อว่า The Art of Public Speaking ศิลปะของการพูดในที่สาธารณะเป็นหนึ่งในสามมหาตำราของคุณเดล คาร์เนกีที่พิมพ์มาตั้งแต่ปี 1915 หรือเมื่อ106 ปีที่แล้วทุกวันนี้พ.ศ.นี้ผ่านมา106 ปียังมีหนังสือชุดนี้วางขายอยู่ในร้านหนังสือในประเทศไทยของเราตอนแรกผมเห็นหนังสือชุดนี้ก็ ชื่อเรื่องน่าสนใจดีนะทั้ง3เล่มเลยแพ็คมาเป็นเซตแต่เอ๊ะเขาเป็นใครนะชื่อก็คุ้นๆอยู่พอจำชื่อได้ก็มาสังเกตนะครับหนังสือหลายๆเล่มก็อ้างอิงถึงหนังสือคุณเดล คาร์เนกี้รวมไปถึง podcaster ชื่อดังของประเทศไทยก็พูดถึงเขาอยู่บ่อยๆคุณเคนนครินทร์จาก The Standard เขาเพิ่งรีวิวหนึ่งในหนังสือของเขาไปซึ่งเชื่อได้ว่าหนังสือชุดนี้ดีจริงๆโดยคุณคามาแกโลก็บอกว่าคุณเดล คาร์เนกี้เนี่ยก็แนะนำหลายๆอย่างที่มันสอดคล้องกับ TED Talk นั่นก็คือการพูดควรจะต้องสั้นเข้าไว้เล่าเรื่อง storytelling เพื่อให้เข้าถึงอารมณ์ของผู้ฟังรวมไปถึงเทคนิคการใช้อุปมาอุปไมยเปรียบเทียบของสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่งที่เราคุ้นเคยที่คนฟังคุ้นเคยมากกว่า โดยการพูดควรจะต้องกระตือรือร้นซ้อมซ้อมซ้อมและเป็นการพูดที่ทรงพลัง และผมอยากจะเชื่อมโยงกับ TED Talk ตอนหนึ่งที่ผมเคยฟังและผมชอบมากๆเลยแล้ว TED Talk ตอนนี้ก็ยังขึ้นอันดับ 6 ของ Top 25 Most Popular All Time ของ TED.com นะครับที่มีชื่อว่า How to Speak so that people want to Listen พูดอย่างไรที่คนอยากจะฟังของคุณจูเลียน เทเชอร์เขาเป็น Sound Consultant คือที่ปรึกษาด้านการใช้เสียงก็น่าจะคล้ายๆกับคุณแกลโลที่เขาเป็นที่ปรึกษาด้านการสื่อสาร โดย TED Talk ตอนนี้นะครับ คุณจูเลียนก็เริ่มจากการที่แนะนำว่าเนื้อหาแบบไหนที่เราควรจะพูดให้คนอื่นน่าฟังสนใจ แล้วก็การใช้เสียงมีการใช้จังหวะจะโคนเร็วช้าสูงต่ำ รวมไปถึงก่อนขึ้นเวทีเขาแนะนำให้เราวอร์มเสียงกันก่อนด้วย ผมเองก็ใช้เทคนิคการวอร์มเสียงแบบนี้แหละครับ ก่อนขึ้นเวทีที่จะไปพูด โดยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นผมต้องไปพูดบนเวทีของ BNI แล้วผมเนี่ยรีบมากตื่นสาย ก็เลยไม่มีเวลาวอร์มเสียงพวกนี้ พอลงจากเวทีรู้เลยว่าวันนี้พลังเราไม่ถึง เราเอาคนฟังให้อยู่กับเราตลอดไม่ได้ทั้ง 2 ชั่วโมงที่ต้องพูด หลังจากนั้นทุกครั้งที่ผมจะขึ้นเวทีไปพูดยาวๆเนี่ยผมวอร์มเสียงแบบที่คุณจูเลียนแนะนำมา แล้วนี่ก็คือ GooodMorning ใน EP ที่ 120 กับหนังสือที่ชื่อว่า Talk Like TED โดย Carmine Gallo ใน EP ต่อไป ผมจะเข้าสู่ part ที่ 1 เข้าถึงอารมณ์ Emotional กับเทคนิคที่ 1 ปลดปล่อยผู้เชี่ยวชาญในตนเอง ว่าเราจะมี passion อะไร แล้วการพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ไปค้นหาใน EP ต่อไป แล้วเจอกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ให้กดติดตามเลยครับ กด Subscribe ที่ YouTube Channel ProsShare รวมถึง Podcast ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podbean Google Podcast และ Blockdit และพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage GooodMorning Podcast Good มี O 3 ตัว มีคลิปดีๆ ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วเจอกัน GooodMorning Podcast.